ฮันแน่ มีคนกดเข้ามาดูด้วย ไม่ว่าจะมือลั่นหรืออะไรก็ตาม แต่ก็เถอะ คุณพอจะสนใจคอนเทนต์ของผมไหม คอนเทนต์ crossbow ทั้งเกมใน Battlefield 1 จากช่องกากๆตัดต่อกากๆอย่างผมแล้วไม่มีคนดูด้วย ถ้าสนใจก็รับนี่ไป crossbow แต่ถ้าไม่สนใจก็ทิ้งไป แต่ถ้าคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์กด Subscribe ผมด้วย ผมขอแค่นี้แหละ จากใจช่องไลค์คนดูที่พยายามจะตัดคลิปออกมาให้ดีที่สุด งั้น ไปดูคลิปกันเลย แต่เวลาเป็นไฟบุกแล้วไป ไปเลย เพื่อทหาร ปาระเบิดควันไว้ ยิงไปเลย โดนไม่โดนเอาไปก่อน ตรงไหนวะ ตรงไหนวะ นี่หาจังหวะ เล่นโคตรยากเดี๋ยว ไป เฮ้ยนู่นไง โอ้ไม่โดน เฮ้ย โอ้ย ไอ้งู medic เร็วเข้า medic Medic หมอครับ หมอ โอ้ยหมอ ไปบุก หาจุดนี้มันยิงไปตรงไหน นี่ไงยิง ว้าว มาเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือคิว10คิวด้วย crossbow ซึ่ง ไฟได้1คิวโคตรยากเลย เอา combat area ไอคลิปหาย อย่าลุก อย่าลุก นี่ โดนไหม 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 มาอีกหนึ่งลูก นี่ไง เฮ้ย โดนแล้ว1คิว เจ๋ง สวย อย่าลุก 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 มาอีกหนึ่ง โดดแต่ไม่สุดเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเจอเหยื่อแล้ว ไม่งเลยระเบิด ชุบ อุ๊ย นี่ อีโต้ อีโต้หันหมู อยู่ไหน นี่ นั่น2 คิว เอาระเบิดควัน พาตัวไว้ อย่าลุกขึ้นมา นี่ไง3 คิว ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ย เอื้อ เฮ้ย อุ้ยลุกได้มีหมอ นี่ไง นี่ไง ขอโหลดก่อนขอโหลดก่อนใจเย็นใจเย็นขอโหลดก่อน เออคิวที่4ไม่ได้อย่างงี้ดิ นี่ไงเห็นปลายไฟ อุ้ย ก่อนตาย อุ้ย เชี่ยแม่ง โดนเตะ มาไหนลองเซิร์ฟนี้ เกมมาเมื่อกี้โดนเตะ มาอีกรอบเชียร์แม่งเลย นี่ไง เฮ้ย เกือบแล้ว เฮ้ย มาเชี่ย อือ รอดได้ไงวะโอ้โห เห็นเลย อุ้ยแม่งรถถัง เฮ้ยมันบุกเข้าบ้านแล้ว นี่ไง เอา อุ้ย เฮ้ยหมอช่วยชีวิต เอ้ยหนึ่งเข้าหนึ่งหนึ่งโอ้โหไว้ใช้ได้เสมออ๋อมันดันจากตรงนี้กันก่อน มา แบบนี้น่าจะพอได้เล่นอยู่ เหี้ย มา นี่ไงพีชีพได้กูพีเลย วะ นี่ไงเหี้ย เออ นี่ไง นี่ไง93เออ นั่นแหละ รอใครมันเสือกเดินหลุดเข้ามากูยิง <laughs> ไหนวะ ตายห่าไปแล้วหนึ่ง อุ๊ย นั่นไง เออ นั่น พี่ยิงอะไรอ่ะ โอเคกูรู้แล้ว ตรงนี้ใช่ไหม อุ้ยเหี้ย โอ้ประชิดอย่างนี้เลย พี่ประชิดได้พี่ก็โหดเกิน 75ไปเลยสหาย อีก2คิวอิสระแล้ว 120แม่งไม่ตายให้กู เออ ดี โอ้ยพวกนาย ขอสักที เออ นั่นแหละ โอ้ยกูฟินเหลือเกิน อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง อีกคิวเดียวอีกคิวเดียวอีก เปิดม่านควัน ยิงเข้าไป มา กูคิวได้คิวนี้ กูจะยิงให้มันไปเลยแม่งเลย เออ นั่นแหละ มา ขออีกสักเป้าหนึ่งดิ ได้ไหม โดนนะกูยิง เออ นั่นแหละ สวัสดีจ้ะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กูเห็นตรงนี้ กูเห็นอะไรนี่ นี่ไงมึง ลุก นี่ นี่แหละ รอบนี้มือมันขึ้นแม่ง เอาลูกจะบังทำ <laughs> ไม่ปลอดภัย ยืนจู้ๆอย่างนี้ไม่ปลอดภัย โอเค นี่ เอออย่างไรกูได้ช่วย หมอฮิวหน่อยหมอฮิวหน่อย หมอฮิวกูจะบู ไม่ได้บูแล้ว เออ โอ้ พอปิดคลิป